Indraprastha है।
Please do not play music inside the train. Passengers are requested not to sit on the floor of the train. Next station is Indraprastha.
ถ้า
Indraprastha
ถ้าเป็นสถานีสุดท้ายโอ้คนมันจะลงลงลงหมด
station दरवाजे बाईं तरफ खुलेंगे, सावधानी से उतरें।
เลย
Indraprastha Station doors will open on the left. Mind the gap.
Indraprastha station.
ตอนนี้แล้วก็อยู่ที่สถานี อะไรก็ไม่รู้นะครับจำชื่อไม่ได้แต่ว่าโอเคครับบนรถไฟฟ้าของอินเดียเมโทรนี่ผมว่าโอเคเลยครับใช้ได้ว่าบรรยากาศดีนะครับดีกว่าข้างล่าง เนี่ยเดี๋ยวผมก็นั่งแวะไปแล้วก็ไปกินข้าวตามสถานีต่างๆนะครับ เดี๋ยวสักพักรถรถก็ใกล้ออกแล้วนะ สถานีนี้ก็ถ้าทางจอดนานกว่าปกตินะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันต่อว่าสถานีนี้ ออกไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ไหนกันต่อ แต่ตอนนี้เขาบอกเลยว่า โอเคครับนี่
दरवाजों से हटकर खड़े।
บน ข้างบนเดี๋ยวดู option นะครับ ไปแล้วครับ
मेट्रो में अपनी सीट पर बैठने से पहले सुनिश्चित कर लें कि कोई भी लावारिस या संदिग्ध सामान नहीं पड़ा है। अगला स्टेशन
ถ้าเป็นของดูไบนะครับเนี่ยจะมีพนักงานคอยเดินอยู่ตลอด
Yamuna
แต่ว่าของของที่เนี่ยมันมันไม่มีคนมาเดินเลยนะครับ ไม่มีคอยพนักงานมาคอยเดินตรวจต่างๆไง
Next station is
ก็ อาจจะเป็นว่าเขามีความปลอดภัยสูงก็ได้นะครับ
Yamuna Bank.
เลยไม่ต้องจำเป็นที่มีว่า อ่าคนมาเดินตรวจ
วันถ้าเกิดมาก็จะดีกว่าเดวิวสวยดีเหมือนกันนะ
เออว่ะกลางวันว่างๆกลับมาขึ้นเที่ยวขึ้นไปขึ้นกลับ
เดินเดินมาขึ้นเล่นๆก็
ขึ้นไม่ให้สุดสายเลย
survey เหมือนกับ survey รอบเมืองอะนะ
ใช่ใช่ วันเดียวจบเลยนะรอบเมืองอะนะ
พรุ่งนี้ติดต่อเรื่อง รถให้เรียบร้อย
เรื่องรถให้เสร็จ